ใช่ฉันว่าแล้วนะทำแบบนี้ทำไม เอ้าทำไมไอ้สัตว์โง่ทำไมเรามันทำไมล่ะไอ้สัตว์นี่ เออกูพูดอย่างนี้ทำไมล่ะ ฉันไม่รู้อ่ะแต่เขาบอกให้ฉันพูดแบบนี้นะ เอ้ยงั้นเหรองั้นก็หุบปากไปเลย โอเค ได้เวลาแล้วสินะ เดี๋ยวก่อน กูอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย ฉันก็บอกกับเขาว่าฉันไม่อยากกินขี้หมา ฉันก็พูดนั้นประมาณอย่างเงี้ย <coughs> เพื่อนได้เห็นอะไรไหมตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะติน่ะ ว้าวเห็น ฉันเห็นเต็มตาเลยล่ะ ไม่ก็บอกว่าตรงนั้นน่ะนะนี่ มันหายไปไหนวะนั่น ก็ช่างมันเถอะช่างแม่งอยู่ดูไอ้ทอมก็อยู่ในนี้ฉันบอกว่าไงนะ ช่างแม่งเถอะ นายบอกว่าช่างแม่งใช่ฉันบูบอก งงไงเนาะ เอามึงเคบกูนั่นเหรอ ใช่แล้วกูจะบอกว่าพ่อมึงตายหาแล้ว จริงๆกูก็บอกว่าโคกนี่มันมีดีต่อสุขภาพ และฉันก็กินมันไล่ดูแล้ว ฉันมาที่นี่เพราะฆ่ามึงเพราะสิ่งจากโคกนั่น และกูก็จะฆ่ามึงจริงๆด้วยไอ้สัตว์ มึงจะฆ่ากูจริงๆเหรอ ชิบหาย ดู เดี๋ยวมันนี่ในกิลีป้อ ผมไม่อยากกินไก่นี่มันราคาแพงเกิน อย่างที่กูบอกไม่กินไก่เว้ย โทษทีนะครับคุณยายผมต้องไปก่อนละไอ้สัตว์นี่ดีกว่าตัวว่า นี่มันดีจริงๆเลย โอ้ไม่นะ นั่นมันแสงออฟตัสช่วยด้วยคุณยายออฟตัส เน่นๆไม่เป็นไร ผมต้องใช้แว่นออฟตัสเพื่อรักษาอาการเจ็บปวดนี่มันคืออะไรวะเนี่ย เอ้ย ได้ทำอะไรสักอย่างคนนี้มันจะสายเกินไปนะไอสัตว์ มึงกันอีกมึงมึงไม่มึงกันอีกมึงมึง สแกนแม่งเลย โอ้ซูซานที่รัก ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่อ่าฮะ ลัคกี้แคน เอาเจอแล้ว I love mem โอ้แม่นี่จะไปยัง โอเคกูจะไปเลยแหละ ขอโทษเลยนะ แต่ฉันต้องจากลาพวกนั้นแล้ว เออ <laughs> เอาละพวกเรา จากการที่หางหมูสีกันเถอะ ฉันเกลียด ทุกสิ่ง ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏ ตื้อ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  ตื้อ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  เอ้เพื่อนทุกคน โอเคกูจะเอาอะไรระหว่างโค้กกระป๋องหนึ่งและโค้กกระป๋องหนึ่งกันกูจะเอาอะไรดี ผมจะเอาวัว ก็ได้ไม่เอาก็ได้อีสัตว์เอ้ย แล้วกูจะเอาอะไรดีครับผม ผมขอโค้กสอง สาม ไม่ก็สาม เดี๋ยวก่อนฉันจะจีบเธอไม่ได้เลยหรือไงวะเนี่ยฮะ ไม่ โอเคนายไม่มีแฟนใหม่แล้วมันโง่ แล้ว น่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำ มันโกสตีมเฮกซ์ก็วิ่งมีส้มเรจิตเรบนัสไม่เอาเดี๋ยวมันไม่เกี่ยว โอ้ไม่นะมันคืออะไรเนี่ย จะมีจะเชื่อเลยว่าเอ็ดมันบอกกูด้วยว่าเอ็ดอะฮะนายพูดไปแบบนี้ อะไรวะ โอ้ไม่นะมันจะฆ่ากูแล้วใช่กูจะฆ่ามึง วัดว่าไงนะ จะฆ่ากูเหรอ เออใช่เพราะโดนโชคนี่ไงล่ะ ฉันเจอมันจากกองขยะ แล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ยเก็บแม่งเลยเก็บเลย โอ้ shut up ฉันอยากจะพูดอะไรกับนายหรือเปล่าและฉันก็จะฆ่านายเดี๋ยวนายฆ่าเราไม่ได้เพราะว่าเรานั้นยังมีหรือทักทำหรือการถ่ายวิดีโอฆ่ามึงดีกว่าอีกนะ อีกนะ อีกนะนะ อีกนะนะ เขาเป็นแล้ววะเนี่ย ฮะเขาไปเลยกดแม่งไอ้ไม่ใช่แม่ครับช่วยผมด้วยครับบอกว่าเขามันพังครับดิ ข้อมากระป๋องนึงมันตัวเหี้ยแล้วนั่นน่ะ เอามานี่ โอ้ไม่นะมันโคตร เหม็น ถ้ามึงไปได้กูก็ไปได้เหมือนกันแล้ววะ แกว่าสบาย ได้เราไปเป็นฮีโร่แล้วสินะ ปี2005อ้าวมันคืออะไรอ่ะคนจะ โอ้ไม่นะเขาโดนกัด ไปเถอะ อะไรกันน่ะจะมาถึงทันเหรอ โอ้เอ๊ะช่วยฉันด้วย โอ้ไม่กูต้องไปก่อนละไอ้สัตว์เอ้ยกูต้องไปในการแปลงร่างใหม่ วิ่งหมอน เราต้องถามหาเอสแล้วเราก็ใช้เครื่องมิตินี้โดยไม่บอกอนุญาตด้วยใช่เราจะให้พวกที่มิตินี้ไม่บอกอนุญาตด้วย ฉันจะไปจัดการมัน เราจะได้เจอมิติของตัวเองไหมล่ะ ใช่เราจะดู Rick and Morty ซีซั่น6ให้ได้เลยล่ะ พวกนาย <laughs> เจ๋งไปเลย เราจะดูวิ่งหนีอีกนานไหม <laughs> เออกูว่าอีกนานแหละนะ หยุด กูพาคนอื่นมาแล้วล่ะแล้วก็มี แล้วเอสลอดเอส มีเอส ซัมเอส ทุกคนอาจจะฆ่านายให้ตายหาได้ละ ไอ้เชี่ยเอ้ยกูนึกว่าแล้วกูมันจะพามลุกฮะ โอ้ไม่นะนั่นมันฉันเหรอ นั่นมันกูเหรอนั่นมันกูจะทบิทาจำเลเซอร์นั่นได้ไหมล่ะ ใช่ ของมันแรง แล้วก็ช่างกูจะจัดการเรื่องของซูซานกู ไม่ซูซานเหรอจะคิดว่านะฉันเอาของขยะไปแล้วนะ เฮ้ยนี่กูเจอซูซานไปกิน ไม่ซูเซน นี่มึงเจอกู อ๋อเอ้ย อีนี่ไม่นะ อ่ะ กู อ่ะ จะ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  แม่ทำอะไรสักอย่างสิ โอเคกูกดไปเนี่ยเลย ปัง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  คุณแม่ครับคุณจะทำอะไรพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะ คุณพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นอกจากคุณนั้นดังไปทั่วโลกเลยล่ะ ผมว่าผมนั่นจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการย้อนมิติกับโลกของผมนะผมคิดว่ามันยากจะสุดยอดฉันเกลียดแม่จริงๆ